สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูแต้มอีกแล้วนะคะในคาบวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังจะเรียนอยู่ในหัวข้อเรื่องตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะหรือเราจะเรียกง่ายๆเลยก็คือหรม.ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทบทวนวิธีที่ใช้ในการหาหรม.กันก่อน อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าการหาหรม.มี3วิธี วิธีที่1การหาหรม.โดยการหาตัวหารร่วม วิธีที่2การหาหรม.โดยการแยกตัวประกอบ วิธีที่3การหาหรม.โดยการหาร ซึ่งวิธีที่1กับวิธีที่2นะคะนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีที่3ก็คือการหาหรม.โดยการหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหาหรม.โดยการหารกันดีกว่าค่ะ โจทย์ข้อที่1บอกว่าหาหรม.ของ18และ36วิธีทำอันดับแรกนะคะให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ18และ36ตัวหารร่วมที่นำมาหารจำนวนนับแต่ละจำนวนนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะ ครูก็จะเลือกใช้9นะคะเป็นตัวหารร่วมของ18และ36เพราะว่า9หาร18ได้ลงตัวและ9ก็หาร36ได้ลงตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรานะคะมาดูที่18กันก่อน9คูณอะไรได้18 9คูณ2ได้18นะคะจะได้ผลหารคือ2ต่อไปนะคะให้นักเรียนมาดูที่36 9คูณอะไรได้36 9คูณ4ได้36นะคะจะได้ผลหารคือ4ต่อไปนะคะให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ2และ4ครูก็จะเลือกใช้2นะคะเป็นตัวหารร่วมของ2และ4เพราะว่า2หาร2ได้ลงตัวและ2ก็หาร4ได้ลงตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลข2กันก่อน2คูณอะไรได้2 2 คูณ 1 ได้ 2 นะคะ จะได้ผลหารคือ 1 ต่อไปนะคะมาดูที่เลข 4 2 คูณอะไรได้ 4 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ จะได้ผลหารคือ 2 ต่อไปนะคะให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 1 และ 2 ก็จะได้ 1 นะคะ เป็นตัวหารร่วมของ 1 และ 2 เพราะ 1 หาร 1 ได้ลงตัว และ 1 หาร 2 ได้ลงตัว ดังนั้นนะคะ ถ้าตัวหารร่วมนะคะของ 1 และ 2 คือ 1 เราจะสิ้นสุดการหาร การหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะของ 18 และ 36 สามารถทำได้โดยนำตัวหารร่วมทุกจำนวนนะคะมาคูณกัน ซึ่งตอนนี้นะคะตัวหารร่วมที่เราหาได้ก็คือ 9 และ 2 ดังนั้นหรม.ของ 18 และ 36 นะคะ คือ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 เพราะฉะนั้นนะคะในข้อ 1 นะคะหรม.ของข้อนี้ก็คือ 18 นั่นเองค่ะ มาดูโจทย์ข้อ 2 กันต่อเลยนะคะ โจทย์ข้อที่ 2 บอกว่า หาหรม.ของ 84 และ 98 วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลย ให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 84 และ 98 ซึ่งถ้านักเรียนพิจารณาที่ 84 นะคะ จะเห็นว่า 4 ในหลักหน่วยเป็นเลขคู่ และถ้านักเรียนพิจารณาที่ 98 นะคะ ก็จะเห็น 8 ในหลักหน่วยเป็นเลขคู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะเลือกใช้ 2 นะคะ เป็นตัวหารร่วมของ 84 และ 98 เดี๋ยวเรามาดูที่ 84 กันก่อนนะคะ 2 คูณอะไรได้ 84 ที่นักเรียนเคยท่องสูตรคูณกันนะคะ สูงสุดเลยก็คือ 2 คูณ 12 ได้ 24 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 84 ครูก็จะใช้หลักการหารสั้นก็คือ หารทีละหลักนะคะ จากซ้ายไปขวา เดี๋ยวเรามาดูที่เลข 8 กันก่อนนะคะ 2 คูณอะไรได้ 8 2 คูณ 4 ได้ 8 ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนมาดูที่เลข 4 2 คูณอะไรได้ 4 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ ก็จะได้ผลหารเป็น 42 ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนมาพิจารณาดูที่ 98 เดี๋ยวเราจะมาดูที่เลข 9 กันก่อนนะคะ 2 คูณอะไรได้ 9ไม่มีใช่ไหมคะ แต่ที่ใกล้เคียงที่สุดเลยก็คือ 2 คูณ 4 ได้ 8 9 ลบ 8 นะคะ เหลือเศษอยู่ 1 นักเรียนก็เขียนทดไว้ หรือนักเรียนจะทดไว้ในใจก็ได้นะคะ ต่อไปให้นักเรียนมองตรงนี้นะคะ เป็น 18 2 คูณอะไรได้ 18 2 คูณ 9 ได้ 18 เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้ผลหารคือ 49 ต่อไปนะคะให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 42 และ 49 ครูก็จะเลือกใช้ 7 นะคะ เพราะว่า 7 สามารถหาร 42 ได้ลงตัว และ 7 ก็สามารถหาร 49 ได้ลงตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูที่ 42 กันก่อนนะคะ 7 คูณอะไรได้ 42 7 คูณ 6 ได้ 42 ก็จะได้ผลหารคือ 6 นะคะ ต่อไปมาดูที่ 49 7 คูณอะไรได้ 49 7 คูณ 7 ได้ 49 นะคะ ก็จะได้ผลหารคือ 7 ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 6 และ 7 ก็จะได้ตัวหารร่วมตัวนั้นนะคะ คือเลข 1 เพราะ 1 หาร 6 ได้ลงตัว และ 1 ก็หาร 7 ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตัวหารร่วมของ 6 และ 7 เป็น 1 เราจะสิ้นสุดการหาร การหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ ของ 84 และ 98 นะคะ สามารถทำได้โดยนำตัวหารร่วมทุกจำนวนนะคะ มาคูณกัน ซึ่งตัวหารร่วมที่เราหาได้นะคะ ก็คือ 2 และ 7 ดังนั้นหรม.ของ 84 และ 98 นะคะ คือ 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อ 2 นะคะ ก็จะได้หรม.ของข้อนี้ก็คือ 14 นั่นเองค่ะ มาดูโจทย์ข้อที่ 3 กันต่อเลยนะคะ โจทย์ข้อที่ 3 บอกว่า หาหรม.ของ 60 120 และ 135 วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลย ให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 60 120 และ 135 ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตที่ 60 นะคะ ก็จะเห็นว่ามี 0 อยู่ในหลักหน่วย ถ้านักเรียนสังเกตที่ 120 นะคะ ก็จะเห็นว่ามี 0 อยู่ในหลักหน่วยเช่นกัน และถ้านักเรียนสังเกตที่ 135 นะคะ ก็จะเห็นว่ามี 5 อยู่ในหลักหน่วย เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะเลือกใช้ 5 นะคะ เป็นตัวหารร่วมของจำนวนนับแต่ละจำนวน เพราะอะไรครูถึงเลือกใช้ 5 เพราะว่าเวลาเราท่องสูตรคูณแม่ 5 นะคะ นักเรียนเคยสังเกตเห็นไหมคะว่า ผลคูณที่ได้นะคะ จะลงท้ายด้วย 5 และ 0 นะคะ ครูจึงเลือกใช้ 5 นะคะ เป็นตัวหารร่วม เดี๋ยวเรามาดูที่ 60 กันก่อนนะคะ 5 คูณอะไรได้ 60 5 คูณ 12 นะคะได้ 60 ก็จะได้ผลหารคือ 12 ต่อไปนะคะเรามาดูที่ 120 120 นะคะเราจะหารทีละหลักจากซ้ายไปขวานะคะเดี๋ยวเรามาดูที่เลข 1 กันก่อน 5 คูณอะไรได้ 1 มีไหมคะ ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนมองตรงนี้นะคะเป็น 12 5 คูณอะไรได้ 12ไม่มีนะคะแต่ที่ใกล้เคียงเลยก็คือ5คูณ2ได้ 10 ก็จะได้ผลหารคือ 2 นะคะ5คูณ2ได้ 10 12ลบ10นะคะก็เหลือเศษอยู่ 2 ให้นักเรียนเขียน 2 ทดไว้ ต่อไปนะคะให้นักเรียนมองตรงนี้เป็น 20 5คูณอะไรได้ 20 5คูณ4นะคะได้ 20 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลหารคือ 24 ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ 135 135 นะคะเราก็จะใช้การหารทีละหลักจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิม มาดูที่เลข 1 กันก่อนนะคะ5คูณอะไรได้ 1 มีไหมคะ ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนมองตรงนี้นะคะเป็น 13 5คูณอะไรได้ 13ไม่มีนะคะแต่ที่ใกล้เคียงเลยก็คือ5คูณ2ได้ 10 5คูณ2ได้ 10นะคะจะได้ผลหารคือ 2 13ลบ10นะคะจะเหลือเศษอยู่ 3นะคะ ต่อไปให้นักเรียนมองตรงนี้นะคะเป็น 35 5คูณอะไรได้ 35 5คูณ7นะคะได้ 35 เราก็จะได้ผลหารคือ 27 ต่อไปนะคะให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 12 24 และ 27 ครูก็จะเลือกใช้ 3 นะคะเป็นตัวหารร่วม เพราะ 3 นะคะสามารถหาร 12 24 และ 27 ได้ลงตัว เดี๋ยวเรามาดูที่ 12 กันก่อนนะคะ3คูณอะไรได้ 12 3คูณ4ได้ 12 นะคะก็จะได้ผลหารคือ 4 ต่อไปนะคะมาดูที่ 24 3คูณอะไรได้ 24 3คูณ8ได้ 24 ก็จะได้ผลหารคือ 8 นะคะต่อไปมาดูที่ 27 3คูณอะไรได้ 27 3คูณ9ได้ 27 นะคะก็จะได้ผลหารคือ 9 ต่อไปนะคะให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 4 8 และ 9 เราสามารถใช้ 2 เป็นตัวหารร่วมของ 4 8 และ 9 ได้ไหมคะนักเรียน 2 คูณอะไรได้ 4 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ จะได้ผลหารคือ 2 2 คูณอะไรได้ 8 2 คูณ 4 ได้ 8 นะคะ จะได้ผลหารคือ 4 2 คูณอะไรได้ 9 มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น 2 หาร 9 ไม่ลงตัว เราจึงไม่สามารถใช้ 2 นะคะ เป็นตัวหารร่วมได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้นะคะ ก็จะได้ตัวหารร่วมนะคะของ 4 8 และ 9 นะคะ คือ 1 เมื่อตัวหารร่วมคือ 1 นะคะ นักเรียนเราก็จะสิ้นสุดการหาร การหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะของ 60 120 และ 135 นะคะ สามารถหาได้โดยนำตัวหารร่วมทุกจำนวนมาคูณกันนะคะ ซึ่งตัวหารร่วมในข้อนี้นะคะก็คือ 5 และ 3 ดังนั้นนะคะ หรม.ของ 60 120 และ 135 นะคะ คือ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ในข้อ 3 นะคะ ก็จะได้หรม.ของข้อนี้คือ 15 ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ โจทย์ข้อที่ 4 บอกว่า หาหรม.ของ 104 117 และ 143 วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลย ให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 104 117 และ 143 นะคะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะ ครูก็จะมีตัวช่วยมาให้นักเรียน เป็นสูตรคูณแม่ 13 นั่นเองค่ะ ครูก็จะเลือกใช้ 13 นะคะ เป็นตัวหารร่วมของจำนวนนับที่เขากำหนดมาให้ เพราะ 13 นะคะ สามารถหารจำนวนนับแต่ละจำนวนได้ลงตัว เดี๋ยวเรามาดูที่ 104 กันก่อนนะคะ 13 คูณอะไรได้ 104 13 คูณ 8 ได้ 104 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลหารคือ 8 ต่อไปนะคะ มาดูที่ 117 นะคะ 13 คูณอะไรได้ 117 13 คูณ 9 ได้ 117 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลหารคือ 9 ต่อไปนะคะ มาดูที่ 143 13 คูณอะไรได้ 143 13 คูณ 11 นะคะ ได้ 143 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลหารคือ 11 ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหาตัวหารร่วมของ 8 9 และ 11 เราก็จะได้ 1 นะคะ เป็นตัวหารร่วมของ 8 9 และ 11 เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อตัวหารร่วมเป็น 1 นะคะ เราก็จะสิ้นสุดการหาร จากข้อนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า ตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ คือ 13 ดังนั้นหรม.ของ 104 117 และ 113 นะคะ คือ 13 สำหรับข้อ 4 นะคะ หรม.ก็จะตอบ 13 ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ โจทย์ข้อที่ 5 โจทย์ข้อที่ 5 บอกว่า หาหรม.ของ 41 63 และ 108 นะคะ วิธีทำให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจำนวนนับ 3 จำนวนที่เขากำหนดมาให้ มีจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะ จากที่เราสังเกตดูนะคะ เราก็จะเห็นว่า 41 นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะ เนื่องจาก 41 เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ แสดงว่าตัวหารร่วมที่นำมาหาร 41 63 และ 108 นะคะ ได้ลงตัว มีเพียงจำนวนเดียวก็คือเลข 1 นั่นเอง ดังนั้นหรม.ของ 41 63 และ 108 นะคะ คือ 1 เราก็จะได้หรม.ของข้อ 5 นะคะ คือ 1 นั่นเองค่ะ เรามาสรุปเรื่องตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ หรือเราจะเรียกง่ายๆเลยก็คือหรม.ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว เรียกว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของจำนวนนับเหล่านั้น 1 เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของจำนวนนับทุกจำนวน ตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ ใช้อักษรย่อ หจุด รจุด มจุดนะคะ หรือเราจะเรียกง่ายๆเลยก็คือ หรมนะคะ หรมของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไป หมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัว เมื่อนักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องการหาหรมโดยการหารจบแล้ว ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ กลับไปทำแบบฝึกหัด 1.6 หน้า 22 ถึง 23 นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ค่ะ ครูแต้มขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปวิดีโอการสอนเรื่องตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ หรือเราจะเรียกง่ายๆเลยก็คือหรมนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ครูก็ได้สอนการหาหรมโดยการหารไปแล้ว ถ้านักเรียนยังเรียนไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จากทางอินเทอร์เน็ตและหนังสือเรียน ถ้านักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อครูได้ที่ไลน์ส่วนตัวได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ